I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล แล้วเริ่มต้นกันที่บิ๊กลีดรับเป็นความท้าทายที่ต้องแย่งเส้นเบนไวท์กับหงแดง เอ็งกัสคิเนียนะครับ ซี อี โอ ของลีดยูไนเต็ดยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายในการดึงตัวเบนไวท์กองหลังเนื้อหอมจากไบรตันมาเสริมทัพท่ามกลางข่าวลือของนักเตะกับทีมใหญ่ร่วมลีกรวมถึงลิเวอร์พูล เบนไวท์ในวัย ยี่สิบสอง ปีเคยถูกลีดยูไนเต็ดยืมตัวมาและทำงานอย่างโดดเด่นมากอย่างไรก็ตามเจ้าตัวถูกส่งคืนกลับไปให้กับไบรตันแล้วนะครับซึ่งทางลีดเองก็พยายามที่จะเจรจาซื้อขายมาร่วมทีมแบบถาวรอยู่นะฮะ โดยเบนไวท์มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเราเมื่อฤดูกาลก่อนคิเนียกล่าวกับ Sky Sports เขาเป็นนักเตะที่พวกเรายกย่องไว้สูงมากพวกเรารู้ว่าแฟนๆก็รักเขาและพวกเราก็คิดว่าเบนไวท์เองก็สนุกกับช่วงเวลาที่นี่พวกเราไม่ได้มีความลับในข้อที่ว่าพวกเราต้องการดึงเขากลับมาที่นี่อีกครั้งด้วยสัญญาถาวรพวกเรายังให้ความเคารพมากๆในข้อที่ว่าเขาจะเป็นนักเตะของไบรตัน เขาซ้อมกับพวกเขาอยู่ณตอนนี้และมีการพูดคุยกันหลายครั้งผมคิดว่ามันเป็นความท้าทายในการนำเข้ามาเป็นนักเตะของลีดนอกเหนือจากเบนไวท์พวกเราก็มีคนอื่นๆที่ต้องการเข้ามาเสริมทัพ และพวกเราเองก็กำลังใกล้จะได้ตัวหนึ่งในพวกเขาในเร็วๆนี้ ต้องพร้อมอาเรียนบอกโปรแกรมออสตาร์โหดไม่ใช่ปัญหา อาเรียนนะครับนายประตูสำรองของลิเวอร์พูลชี้ว่าโปรแกรมช่วงออสตาร์ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกแม้จะหนักแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของหงส์แดงในฐานะแชมป์เก่า ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามในการเจอกับแชมป์จากแชมเปี้ยนชิพอย่างลีดยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับก่อนที่จะออกไปเยือนเชลซีและกลับมาต้อนรับอาร์เซนอลและเยือนอาร์เซนอลและทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คกับเอเวอร์ตันซึ่งถือเป็นโปรแกรมออกสตาร์ทห้านัดแรกที่หนักไม่ใช่น้อย มันไม่สำคัญว่าทีมไหนนะครับเพราะทั้งฤดูกาลมันก็หนักอยู่แล้วนั่นแน่นอนที่สุดอาเรียนกล่าวคู่แข่งทีมแรกของเราก็คือลีดในบ้านของเราและพวกเราก็ต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับเกมเกมนี้แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องพร้อมเพราะเราต้องเจอกับอาร์เซนอลในคอมมูนิตี้ชิลด์พวกเราต้องยิ่งกว่าพร้อมในการเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง คุณต้องเจอกับทุกทีมและที่จริงมันก็ถือว่าเร็วในการเจอกับโปรแกรมที่หนักตั้งแต่แรกเริ่มแต่เราก็ต้องพร้อมก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเจอกับอาร์เซนอล มันเป็นถ้วยใบแรกเกมสำคัญเกมแรกของฤดูกาลพวกเราดังนั้นเราจะต้องพร้อมให้ถึงที่สุด แม้แต่ซักเกอร์เชื่อเตเอโก้จะปรับตัวการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆแพแมร์เตซักเกอร์นะครับอดีตกองหลังกัปตันทีมอาร์เซนอลและทีมชาติเยอรมันเชื่อว่าเตเอโก้อาคันตารากองกลางทีมชาติสเปนที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักมากกับหงส์แดงลิเวอร์พูลจะสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆ เตเอโก้ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมานานหลายสัปดาห์แล้วนะครับซึ่งคาดกันว่าหลังจบนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอาทิตย์นี้ดีลนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าดีลระหว่างติอาโก้กับลิเวอร์พูลจะจบลงแบบไหนแต่นักเตะระดับท็อปอย่างเขาเก่งมากพอที่จะเล่นให้กับทุกทีมบนโลกใบนี้อยู่แล้วอดีตแข้งชาวเยอรมันกล่าวสไตล์การเล่นของเขามันมีความเหมาะสมกับฟุตบอลอังกฤษสุดๆถึงแม้จะต้องใช้เวลาปรับตัวเรื่องความเร็วของเกมอยู่บ้างแต่ก็ไม่นานหรอกนะครับเพราะนี่คือนักเตะระดับท็อปที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างช่ำชอง อย่างดีจากโค้ชระดับโลกหลายคน ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนชอบมองว่าติอาโก้จะช้ากว่าผู้เล่นจากทีมอื่นๆในลีกอังกฤษทั้งๆที่เขาสามารถเร่งความเร็วในระยะ สี่สิบ เมตรได้เร็วไม่แพ้ใครนอกจากนี้ยังฉลาดสามารถอ่านเกมได้ขาดดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะ รุ่นพี่เรือใบติซิวาทำตัวขี้แพ้ชวนตีหลังชวดแชมป์ให้กับหงส์แดง เทเวอร์ซินคานะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าแบร์นาร์โดซิวาข้างโปรตุเกสของเรือใบสีฟ้าทำตัวเป็นพวกขี้แพ้ชวนตีกับหลายๆพฤติกรรมที่แสดงออกต่อหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังทีมคู่แข่งได้รับแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองโดยที่ทีมของตนได้แค่รองแชมป์ ซิวากลายเป็นประเด็นกับแฟนบอลลิเวอร์พูลมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มการร้องเพลงล้อเลียนแฟนบอลหงส์แดงที่รับบาดเจ็บตอนที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาจนถึงเรื่องการที่ไม่ความเคารพอย่างเต็มที่ในการตั้งแถวต้อนรับลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ลีกตามธรรมเนียม ในเกมที่เจอกันเมื่อเดือนที่ผ่านมา โดยประเด็นล่าสุดก็คือการที่ซิวาไปตอบโต้แฟนบอลหงส์แดงอีกครั้งในโลกโซเชียลล่าสุดแข้งรุ่นพี่อย่างเทเวอร์ซิงแคร์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้โดยเขามองว่าการกระทำของดาวเตะรายนี้ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักกับการแสดงออกกับทีมคู่ควรที่ได้เป็นแชมป์ โอเคเขายืนตั้งแถวปรบมือในตอนที่ตั้งแถวรับลิเวอร์พูลเลยตบมือให้กับนักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้แต่คุณสามารถเห็นภาษากายของเขาที่เดินออกมาทั้งๆที่แถวมันยังไม่เสร็จสิ้นอดีตแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษกล่าวกับทอสปอร์ตผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยจริงๆแค่ให้เกียรติกับพวกเขาเพราะพวกเขาลิเวอร์พูลสมควรได้รับมันจริงๆผมคิดว่าเขากำลังหงุดหงิดเหมือนกับเป็นพวกขี้แพ้ชวนตีเพราะโดนแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปและจากนั้นเขาก็เริ่มมีอารมณ์กับแฟนบอลลิเวอร์พูลบางคนในเรื่องที่ตอบโต้กลับมา มันเลยกลายเป็นเรื่องตลกใช่ไหมล่ะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแต่เขาก็เป็นคนสาธารณะนี่ครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงดังนั้นเรื่องนี้มันไม่เลยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาเองควรที่จะต้องรู้ตัวก็เป็นซะอย่างนี้นะครับสำหรับแบร์นาร์โดซิลวานะฮะขนาดยืนเข้าแถวปรบมือรับแชมป์ยังทำแบบไม่เต็มที่เลยนะครับทั้งทั้งที่การกีฬาก็มีชนะมีแพ้นะฮะก็ไม่ยอมรับนะฮะออกมาบูลลี่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลหลายครั้งเลยนะฮะสำหรับตัวเขาเองนะครับก็เป็นเหมือนกับที่เขาพูดนะครับขี้แพ้ชวนตี โฟกัสนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คูตินโญ่ยังไม่คิดถึงอนาคตในซีซั่นหน้า ดาวรุกชาวซัมบ้าบราซิลนะครับยืนยันว่ายังไม่ได้คิดถึงอนาคตเพราะตอนนี้ตั้งสมาธิกับเกมนัดชิงถ้วยยุโรปใบใหญ่สุดเท่านั้นเอง ฟิลิปเป้ คูตินโญ่นะครับยืนยันว่าเขายังไม่คิดถึงอนาคตในการค้าแข้งเพราะตอนนี้โฟกัสช่วยไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น อนาคตของจอมทัพซัมบ้าบราซิลอยู่ในความคลุมเครือนะฮะหลังจากเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดเขาตามการความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลที่อยากจะยืมตัวไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า ผมกำลังโฟกัสกับเกมการแข่งขันมันเป็นโอกาสพิเศษของเราผมมีความสุขมากที่ได้เข้าชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคูตี้กล่าวผ่าน อี เอส พี เอ็น Sport ส่วนเรื่องอนาคตผมยังไม่ได้คิดถึงมันเพราะผมคิดถึงแต่เกมนัดชิงชนะเลิศเท่านั้นมันกำลังที่จะดวลกันกับทีมที่ยอดเยี่ยมผมกับเนย์ม่าร์ยังไม่ได้คุยกันเพราะเกมนี้ผมมั่นใจว่าเขากำลังโฟกัสกับทีมของตัวเองผมก็ขอโฟกัสกับทีมของผมเองเปแอสเชเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีกองหน้าที่มีความเร็วสูงผมไม่จำเป็นต้องบรรยายความยอดเยี่ยมของเนย์ม่าร์เพราะคนทั้งโลกรู้ดีอยู่แล้ว โดยเกมคู่นี้นะฮะจะลงเล่นกันในเกมวันอาทิตย์นะฮะตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสองตรงเลยนะครับ ไม่มีในเงื่อนไขบาร์เซโลนาไม่ต้องจ่ายให้กับลิเวอร์พูลเพิ่มเติมหากคูตินโญ่คว้าแชมป์ ยู ซี แอล อาซูกาน่าไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลหากแนวรุกชาวบราซิเลียนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เพราะไม่มีระบุในเงื่อนไขของสัญญา ลิเวอร์พูลเอโก้นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาไม่จำเป็นต้องเสียเงินโบนัสเพิ่มเติมให้กับลิเวอร์พูลหากฟิลิปเป้คูตินโญ่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้กับบาเยิร์นมิวนิกได้ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือนะครับว่าอาซูกาน่าอาจจะต้องเสียเงินโบนัสอีกห้าล้านปอนด์ให้กับหงส์แดงหากแนวรุกชาวซัมบ้าบราซิลคว้าถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามนะครับสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานมาว่าในรายละเอียดของสัญญาระหว่างสโมสรไม่เคยระบุไว้ในหัวข้อนี้ โดยในสัญญาระบุเพียงว่าค่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านปอนด์นั้นบาร์เซโลนาต้องจ่ายในเบื้องต้นหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์ขณะที่อีกสามสิบหกล้านปอนด์จะจ่ายตามจำนวนเกมที่ลงเล่นให้กับสโมสร โดยลิเวอร์พูลครับจะได้รับเงินจำนวน สี่จุดสี่ ล้านปอนด์ในทุกๆสิบห้าเกมที่กูตินโญ่ลงสนามให้กับบาร์เซโลนาซึ่งหมายความว่าหงส์แดงได้เงินไปแล้วยี่สิบสองล้านปอนด์จากแนวรุกทีมชาติบราซิลเล่นไปแล้วเจ็ดสิบห้านัดในถิ่นแคมป์นูและไม่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของเจ้าตัวกับบาเยิร์นมิวนิกแต่อย่างใดนะฮะ ก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มแล้วนะฮะเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้รับเงินเต็มจำนวนแล้วนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your